อินโฟมา มาร์เก็ตส์ ประเทศไทย ร่วมมือกับอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ และ แปด สถาบันเครือข่าย เปิดเวที Thailand Industrial Conference สองพันยี่สิบห้า ภายในงาน Boilex Asia และ Pump and Valve Asia สองพันยี่สิบห้า ภายในธีม Igniting the Industrial Future ขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมไทยสู่ยุคใหม่
งาน Boilex Asia และ Pumps and Valves Asia นะคะ เป็นงานแสดงเทคโนโลยีทางด้านการ เทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมการผลิตนะคะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านปั๊มวาล์วนะคะ แล้วก็ภาชนะรับแรงดันอย่างตัว boiler นะคะ เทคโนโลยีอันนี้นะคะ ก็นอกจากจะช่วยทำให้ลดต้นทุนการผลิตแล้วค่ะ ยังช่วยในการประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นสีเขียวรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตทั้งหลายเป็นสีเขียวด้วยค่ะ ในงานนี้นะคะเราแน่นอนค่ะเรามีนิทรรศการนะคะจากบูธกว่าจะ สองร้อย แบรนด์นะคะ แล้วก็ International Pavilion นะคะจากต่างประเทศ จะเห็นว่าผู้ออกงานนิทรรศการที่นี่นะคะ จะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตจากประเทศไทย แต่ว่าจะเป็นผู้ผลิตจากต่างประเทศด้วยรวมถึงแบรนด์ต่างๆที่นำเข้ากว่า สองร้อย แบรนด์นะคะ
งาน Thailand Industrial Conference สองพันยี่สิบห้า เป็นเวทีสำคัญที่แสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคเอกชน ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่ความยั่งยืน และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ความร่วมมือครั้งนี้เป็นมากกว่าการจัดสัมมนา แต่คือการจุดประกายแนวคิดใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการ ผู้นำทางอุตสาหกรรม และบุคลากรในโรงงาน ได้ร่วมกันพัฒนาปรับตัวและขับเคลื่อนสู่โรงงานแห่งอนาคตที่มีประสิทธิภาพ